ฮัลโหลทุกคน วันนี้พามาชมดอกไม้กันจ้า กุหลาบพันปี วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาชมกุหลาบพันปีกันจ้ะ rhododendron นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าภาษาไทยเราก็คือกุหลาบพันปีนะคะ มาทุกปีนะคะนู่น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 โอ้โห มาถ่ายของเขาทุกปี <laughs> เดี๋ยวไปดูความสวยของดอกไม้กันจ้า สวีดัสสวัสดีทุกคน มาแม่จ๋าพามาดูดอกไม้กันจ้า กุหลาบพันปีสวยๆพุ่มใหญ่ๆเลยทุกคน เลิศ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 กำลังบาน บานแบบบานแบบ เต็มที่แล้วค่ะ บานแบบร่วงแล้วค่ะกำลังจะร่วงโรยลานะคะว่าจะมาจะมา ไม่ได้มาสักทีจนจะร่วงโรยลาไปหมดแล้วทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะพุ่มใหญ่ๆสวยๆ เยอะมากเลยนะ มาถ่ายทุกปี <laughs> มาถ่ายของเขาทุกปี เป็นสวนที่ ติดกับบ้านพักคนชราค่ะทุกคน แม่จ๋ามาถ่ายของเขาทุกปี อ้าย ตรงนี้พื้นแฉะ <laughs> ดินแฉะเปียกน้ำเปียกโคลนทุกคนดูนี่ ดูพุ่มนี้ Passport there get Passport there โอ้ว้าวว้าวค่ะโอ้ยเกือบมาไม่ทันแล้วทุกคนกำลังบานแบบว่าบานจะร่วงแล้วค่ะ นี่ บานจะร่วงแล้วนะ มาก็ไม่ทันมันบานอยู่ตั้งนานว่าจะมาจะมาก็ไม่ได้มาสักที รสเลิศสวยๆเลยค่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะแยะ เดี๋ยวคุณสายืนเป็นนายแบบหน่อยค่ะ Standard นี่ ให้นายแบบยืน ดูความใหญ่ของพุ่มนะคะ ความใหญ่ของพุ่มสเก็ต ความใหญ่ของพุ่มมีหลายสีนะคะทุกคน เออให้นายแบบยืนก่อน ถ่ายรูปให้นายแบบกันนะคะ นี่ สีม่วงสีชมพูบานเย็นใช่ไหม มีหลายสีมาก ใหญ่โตมโหฬาร มาไม่ทันแล้ว เกือบมาไม่ทันแล้ว ทั้งหมดเลยนะคะ นู่นฝั่งกันนู้นก็มีนะคะ นู่นหลายพุ่มมาก กุหลาบพันปี ชื่อภาษาไทยแล้วก็คือกุหลาบพันปี นู่น บางต้นก็ร่วงร่วงโรยลาไปหมดแล้ว บางพุ่มก็ร่วงไปหมดแล้ว พุ่มนู้น ฝั่งทางนู้นก็มีนะคะทุกคนแล้วก็มีเป็นแบบว่าสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ก็ให้ทางนั้นมีเด็กเล่นอยู่แม่จ๋าก็เลยเลือกมาทางนี้ ดูสิทุกคนสวยๆสวยๆมาก มันใหญ่โตมโหฬารมากจริงๆงามมาก ไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราเจอแมวที่นี่ ปีที่แล้วเราเจอแมวตัวหนึ่งที่นี่อืมนี่ฝั่งทางนี้ก็งามร่วงไปเยอะแล้วเนี่ยดูสิทุกคนกองอยู่ที่พื้นนี่เกือบมาไม่ทันแล้วจะมาจะมาก็ไม่ได้มาร่วงเยอะเลยถ้ามาตอนที่เขาแบบว่าสะพรั่งเต็มนี่สวยมากนี่นี่อีกสีหนึ่งร่วงทุกคนขอโทษนะคะพามาช้าไปหน่อยแต่ฝั่งนู้นยังเต็มอยู่นี่ฝั่งนี้ยังเต็มอยู่สีม่วงแล้วก็มีสีชมพูอ่อนอยู่ข้างๆนี่เป็นสีชมพูอ่อนนี่อันนี้ชมพูอ่อนดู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 ชมพูอ่อนค่ะนี่ชมพูอ่อนถัดมาเป็นสีม่วงค่ะสวยเนาะนู่นนะดูดูทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทุกคนดูนี่แมลงผึ้งแมลงภู่มุดเข้าไปให้ชมความสวยงามพุ่มใหญ่ๆนี่ดูค่ะค่ะความใหญ่โต <laughs> สาทำอะไรเวเลวดูเวเลวดูสเก็ต
It's reading what say here on here.
อือฮึนางบอกนางอ่านว่าว่าเขาเขียนว่าอะไรต้นหญ้ามันบังอยู่เนาะ <laughs> นี่ เขาเขียนว่าอะไรไว้ตรงนั้น หลานก็เลยก้มอ่าน ไปดูกันต่อ โอ้ย ร่วงโรยลาไปซะเยอะเลยมาไม่ทันค่ะ เกือบจะพามาไม่ทัน นี่มีม่วงเข้มนะ มีม่วงเข้มด้วยนี่ อันนี้ม่วงเข้มทุกคนดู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  สีอันนี้สีม่วงเข้ม ว้าวมากเลย ว้าวมากเลย ม่วงเข้มก็สวย สดชื่น สีขาวเราก็มีนะ สีขาวก็มีนะทุกคนนี่สีขาวสวยๆเลย สีขาวก็สวย สีขาวสวยมาก นี่ สีขาวสวย อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราขอจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า